เป็นไงบ้างเด็กๆทีมฝันจ๋า คงต้องซ้อมกันหนักหน่อยนะเพราะว่าคู่แข่งน่ากลัวเหลือเกิน แต่ว่าตอนนี้เชิญน้องบอสกับนัตตี้ทางนี้หน่อยจ้ะ
สวัสดีครับ
นี่เราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหน้องบอส นายหน้าอักมากเลย ครับอยากให้ลองฟังความเห็นของคณะกรรมการดูซิว่าเราสองคนเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญคุณปังครับ
สวัสดีครับน้องบอสแล้วก็
สวัสดีครับ
นัตตี้ด้วยนะครับเอานัตตี้ก่อนดีกว่านะครับ Lady First นะครับ วันนี้นัตตี้น่ารักมากนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียดายอยู่นิดนึงนะครับถ้าวันนี้มีแรงร้องกว่านี้นะครับน่าจะทำได้ดีพอไม่มีแรงเนี่ยทำให้เราไม่สามารถดันโน้ตบางโน้ตให้มันให้มันตรงได้ก็เลยเกิดการเพี้ยนเยอะนะครับที่บอกว่าน่าเสียดายเพราะว่าพี่ชอบ dynamic นะครับเทคนิคที่ใช้ในการร้องเนี่ยทำได้ดีแล้วก็เสียดายถ้าเรามีแรงน่าจะทำได้ดีกว่านี้มากๆนะครับต้องไปปรับปรุงแล้วก็รักษาร่างกายให้แข็งแรงกว่านี้ อ่ะคราวนี้มา
ค่ะ
พี่บอสบ้างพี่บอสนะครับวันนี้มาในลุค bad boy หน่อยๆนะครับ ว่างเดี๋ยวว่างๆพี่จะไปเรียนวิชาขี้หลีกับน้องบอสสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ ยังมีปัญหาเรื่องโน้ต ต่ำๆอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ จะบอกว่า ร้องได้ดีขึ้นนะครับเรื่องของ dynamic ดีขึ้นนิดนึงแต่ปัญหาสำคัญเลยคือจังหวะ อ่ายังล้ำหน้าอยู่เสมอนะครับไป ทบทวนช่วงท้ายของเพลงนี้นะครับตรงขอลองหน่อยตรงประโยคนั้นนะครับที่ร้องอยู่ตอนนั้นทำได้ดีมากนะครับอีกอย่างที่ชอบมากเลยคือ เอวดีมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ต่อครับ
ครับ เอ่อ เอ่อ V ห้า ก่อนนะครับ น้องนัตตี้ครับ คงจะ ไปในทางเดียวกันกับคุณปังนะครับ คือต้องการพลังนะครับทางการแสดงในบทเนี่ยถูกกดไว้ด้วยแบบคล้ายๆเป็นเป็นลูกไล่นะครับของของลูกพี่เทวีเกรฟใช่ไหมฮะ งั้นในบทเนี่ยถูกกดไว้แต่เราอยากเวลาเล่นเราไม่ได้กดตัวเองให้เล็กลงขนาดนั้นนะครับ เวทีใหญ่มากถ้าเราทำตัวเล็กก็ยิ่งหายไปเลยบนเวทีนะครับ ทีนี้แต่ว่าข้อดีคือคู่เล่นของของนัตตี้คือน้ำแข็งนะครับ ช่วยเล่นส่งกันดีมากทำให้ซีนที่เกิดขึ้นเป็นซีนที่น่ารักมาก ๆนะครับ อันเนี้ยต้องนักแสดงต้องการพลังนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีมากนะครับ ในการช่วยกันเล่น อันที่คู่อื่นๆต้องต้องช่วยกันเล่น เหมือนที่นัตตี้เล่นกับน้ำแข็งไว้นะครับ อันนี้น่าชื่นชมขอให้รักษาระดับนี้ไว้แล้วก็ มีพลังทางการแสดงส่งไปให้ถึงคนดูทั้งฮอลล์ด้วยนะครับนะครับน้องนัตตี้นะครับต้องเติมไปนิดหนึ่งเสียงก็เบาด้วยเวลาตอนเสียงพูดนะครับอ่าฮะ มาที่บอสนะครับ บอส เอ่อได้บทเป็น bad boy น่าสนใจมากตรงที่ว่าบอสแสดงให้เห็นทั้งฮอลล์เลยว่าบอสมีพลังจริงๆนะครับแรงเยอะมาก นะครับ ทดแทนการเอ่อการร้องที่อาจจะไม่สมบูรณ์นักด้วยการเต้นนะครับแล้วก็เต้นได้ดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ถึงขนาดโชว์ได้ทั้งทั้ง part ใหญ่ๆเลยอันนี้น่าทึ่งมากนะครับแล้วก็บอสทำได้ดีด้วยนะครับในท่าเต้นทั้งหมดทุกอันนะครับระวังท่าทางที่ขณะที่พูดเนี่ยมันเป็นมันเป็นท่าที่ถูกจัดเอาไว้เป็น choreograph มากเกินไปต้องย่อยไอ้ท่าที่ที่ถูกจัดไว้นั้นนะให้เป็นบุคลิกของตัวเองให้ได้นะครับแหมตอนจบพี่ต้อนนึกว่าหนูจะฉีกเสื้อออกซะด้วยซ้ำไป จะได้กรี๊ดกันทั้งฮอลล์ไปเลย นะครับรักษาระดับการแสดงไว้นะครับเราเล่นกับคู่เล่นให้มากๆนะครับขอให้โชคดีทั้งคู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับนัตตี้ครับ
สวัสดีค่ะ
บอสครับนะครับสำหรับนัตตี้นะครับ เพลงนี้นัตตี้ร้องจริงๆมีเนื้อเสียงที่น่าฟังมากเลยพี่ชอบเสียงนัตตี้นะครับ แต่ว่า เอ่อวันนี้ไม่สบายหรือเปล่าไม่แน่ใจเสียงค่อนข้างอึดอัด แรก ๆ ฟังดีนะครับ แต่ว่าพอไปหลังๆ เริ่มดันไม่ถึงนะครับ พอตั้งแต่ฮุกท่อนแรกก็เริ่มเริ่มไปแล้วพี่ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีการเพี้ยนต่ำอยู่เยอะเลย คีย์สูงไปหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับ อารมณ์ของของตัวละครตัวเนี้ยพี่ว่ามันน่าจะบิ้วตั้งแต่เอ่อที่เรายังแบบไม่มั่นใจจนกระทั่งหลุดความมั่นใจออกมามากขึ้นกว่านี้ มันต้องออกมาทางน้ำเสียงด้วยนะครับเอ่อส่วนน้องบอสเนี่ยเรื่องของการคุมเสียงดีขึ้นนะเต้นไปด้วยแล้วก็คุมเสียงด้วยถือว่าเก่งขึ้นเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า แต่ว่ายังต้องพัฒนาเยอะเพราะว่าเรายังไม่ได้เอาอารมณ์ออกมาเป็นเป็นการร้องเหมือนกับร้องนิ่งๆเฉยๆอยู่นะครับ แล้วก็ dynamic ยังไม่ดีถ้าเต้นต่างๆ บางทีมันเหมือนกับการหยุดไม่ต่อเนื่องเกินไป มันเหมือนกับหยุดรอจังหวะอะไรบางอย่างนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญสุดคือต้องชู้ๆมากกว่านี้ปรึกษาพี่ปังแล้วกัน
ขอบคุณครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
บอสกับนัตตี้นะครับ ฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการแล้วเอาไปปรับใช้ ตอนนี้เพื่อนๆคงจะรอซ้อมอยู่ เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ